สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับถือว่าอยู่ในช่วงที่โอ้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกดวงอาทิตย์กำลังจะตามมาหลังจากที่เราทราบกันดีครับว่าสงครามเนี่ยไม่มีความปราณีนะครับมีแต่ทุกข์และเวทนาครับ คำนี้เนี่ยมันอยู่ในหัวตั้งแต่ได้ฟังเพลงกัมพูชาของ น้าแอดคาราบาวนะครับ ทีนี้สิ่งที่มันแสดงออกให้เห็นในตอนนี้เนี่ยนะครับเราคงจะเข้าใจแล้วล่ะว่ารัสเซียบุกยูเครนทำไมนะครับเราเข้าใจกันแล้วนะครับไม่ต้องอธิบายแล้วนะฮะแล้วเหตุผลหนึ่งแฟนๆหลายคนถามผมมาว่าทำไมผมถึงไม่เขียน ต่อไปเป็นข่าวต่างประเทศซึ่งชอบมากหลายคนชอบมากนะครับเพราะว่าเป็นมุมของของคนกีฬานะฮะแล้วก็หลายคนคงทราบดีหลายคน ที่ตามมาเนี่ยเรื่องข่าวต่างประเทศเนี่ยผมค่อนข้างจะถนัดมากไม่น้อยไปกว่าข่าวฟุตบอลนะครับก็คือข่าวไม่ไม่ใช่ข่าวฟุตบอลหรอกข่าวกีฬาข่าวต่างประเทศและข่าวการเมืองสำหรับผมนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ไม่อยากเขียนขึ้นไปเพราะเขียนขึ้นไปผมไม่อยากให้คนมาทะเลาะกันในเพจ <laughs> โอเคแหละมันอาจจะสร้างอัลกอริทึมที่ดีนะครับให้กับทุกคนว่าให้กับตัวผมเองไม่ให้กับทุกคนหรอกพอคนมา มาปฏิมาอัดกันอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เรา ยอดมันวิ่งนะแต่มันไม่มีประโยชน์เลยถ้าคนมาทะเลาะกันในในบ้านของเรานะครับแล้วเราอยากให้สร้างบ้านนี้ให้ให้มีความสุขนะครับคนผ่านไปผ่านมาเอ่ยหน้าบ้านหน้ามองเข้ามาข้างในแล้วก็ยิ่งยิ่งดีนะครับก็ก็จะเป็นแบบนั้น ก็ขออนุญาตจะไม่เขียนในช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่สำหรับในเรื่องของเชลซีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรายงานและรายงานแบบ ชิดต่อเนื่องและรายงานแบบตรงไปตรงมาชั่วโมงนี้เรื่องนี้สำคัญมากนะครับก็คือเรื่องการรายงานข่าวของสื่อมวลชนต้องตรงไปตรงมาโอเคแหละ ในตอนท้ายอาจจะมีนิดหน่อย แต่ข้างในห้ามปรุงเด็ดขาดนะครับอันนี้บอกได้เลยแล้วถ้าท่านต้องการเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยผมการันตีนะครับด้วยด้วยจิตวิญญาณแล้วก็อาชีพหน้าที่การงานนะครับว่าเราจะไม่ปรุงแต่งเรื่องราวเหล่านี้นะให้กับทุกคน แต่เราจะเสนอแต่ความเป็นจริงและความเคลื่อนไหวที่แท้จริงเท่านั้นนะครับมาฝากกันเพราะเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยให้ทุกคนไปตัดสินใจเอง นะครับว่า เ, เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าส่วนหนึ่งครับผมไม่ชอบที่รัสเซียผมไม่โอเคที่รัสเซียไปบุก ยูเครนครับแต่ผมก็ไม่ชอบการกระทำของรัฐบาลอังกฤษในครั้งนี้ที่ผมว่ามันมันล้ำเส้นไปหน่อย หรือเปล่านะครับ ผมมองว่าล้ำเส้นไปเยอะด้วยซ้ำในการที่เข้าไปรวบเชลซีคือเขาจะเล่นงานโรมันอับบราโมวิชแล้วตัดท่อน้ำเลี้ยง ของวลาดิเมียร์ปูตินนะต้องว่ากันอย่างนี้นะครับบางคนก็คิดว่าเฮ้ยปูตินมันรวยแล้วนี่มันจะเอาเงินคนที่จนกว่าอย่างโรมันได้ไงอ๋ออันนี้คิดผิดแล้วนะครับ <laughs> คิดผิดแล้วนะฮะก็ส่วนใหญ่คนจนคนที่จนกว่าเนี่ยนะฮะมันเป็นคนที่เลี้ยงคนรวยกว่านะครับมันจะเป็นเรื่องอย่างนี้นะนะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับผมยังบางทีผมเห็นแล้วผมก็งง แต่สิ่งหนึ่งที่จะไม่งงเลยก็คือในตอนนี้เนี่ยเชลซีถูกกระทำค่อนข้างหนักนะครับถูกกระทำค่อนข้างหนักในกรณีนี้ให้แยกสงคราม ให้แยก กีฬาการเมืองให้แยกสโมสรให้แยกเจ้าของให้ค่อยๆแยกกันอะไรออกมา แยกออกมาแล้วคือที่สำคัญก็คือการเป็นกองเชียร์แยกทิฏฐินะครับแยกความไม่เข้าใจออกและทำความเข้าใจกับมัน การทำความเข้าใจกับมัน เป็นสิ่งที่สำคัญในทุกเรื่องนะครับการทำความเข้าใจกับสิ่งนี้ก่อนก่อนที่จะคิดวิเคราะห์อะไรออกกันออกมานะครับแล้วก็ คอมเมนต์อะไรกันออกมาอันนี้คือคือเรื่องที่ที่สำคัญ ตอนนี้เชลซีถูกสถานการณ์เบียดบทหนักมากนะครับนั่นก็คือเมื่อคืนนี้ผมเอาล่าสุดเลยนะครับที่ผมเขียนไปท่านที่ติดตามทางเพจเนี่ยคงได้อ่านกันไปแล้วนะครับผมเขียนไว้ คือคือก่อนนอนก็จะไล่เรียงดูนะครับ เมื่อวานนี้เชลซีถูกระงับก่อนนะก่อนเกมเอาเอาเป็นว่าผมค่อยๆไล่มานะฮะค่อยๆไล่มาแล้วกันนะครับขาดตกตรงไหนอยากให้อธิบายอะไรก็ก็พิมพ์มาบอก เอ่ออันนึงที่สำคัญก็คือทรี ค่าหน้าอกของของของเชลซีเนี่ยนะครับ เขาตัดสินใจที่จะต้อง ถอนตัวออกจากการเป็นผู้ให้การสนับสนุนชั่วคราว ทรีทำไมทรีต้องถอนครับ ทรีตอนนี้นะครับที่ผมเดินทางไปทางอังกฤษมาเนี่ยนะครับเห็นชัดว่าการเจริญเติบโตคือผมไม่ได้ไปอังกฤษมาตั้งแต่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพัน สิบเก้านะครับโดยปกติเนี่ยไปปีหนึ่ง สองสาม ครั้งท่านคงทราบดีนะครับเพราะว่าผมทำทัวร์ด้วยแล้วก็ทำงานด้วยนะครับอีกอันนึงก็คือพอไม่ได้ไปก็คือเพราะโควิดทีนี้พอไปแล้วได้เห็นการเติบโตของทรีและการสวนทางของพวกไลก้าอะไรต่างๆนะครับทรีตอนนี้ ช็อปใหม่สะอาดสวยงามมีพนักงาน ต้อนรับจัดการ แล้วก็ช่วยดูแลเป็นอย่างดีทรีเนี่ยเป็นสัญชาติไอริชนะครับ ไอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้อยู่ในสาธารณรัฐไอร์แลนด์เนี่ยนะครับหรือว่าไอร์แลนด์เนี่ยไม่ได้อยู่ในสหราชอาณาจักรเครือจักรภพอังกฤษนะครับเครือจักรภพมีสี่ชาตินะครับก็คืออังกฤษสกอตแลนด์นะครับเวลส์แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือนะครับ มีสี่อัน ทีนี้พอเขาเริ่มที่จะลืมตาอ้าปากและเข้ามาทำธุรกิจธุรกรรมอยู่ในเกาะมหาสมบัติและตอนนี้ใครไปที่อังกฤษเนี่ยผมแนะนำเลยก็คือการใช้ ซิมนะฮะ I want to buy SIM เนี่ยนะครับไปซื้อซิมก็คือซิมที่จะต้องใช้เน็ตอย่างเดียวเนี่ยแนะนำเลยครับหนึ่งเดือนให้ซื้อสามสิบห้าพาวด์นะครับของทาง ทรีเนี่ยแรงอันนี้การันตีว่าแรงแต่อย่าคิดว่ามันแรงเท่าประเทศไทยนะครับ ที่ระบบ ระบบการสื่อสารของประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยนะครับแปลกดีเนาะมักจะ ไม่แรงครับ <laughs> ไม่แรงถึงขีดสุดนะ สามสิบห้า พาวด์นะครับ หรือว่า สามสิบห้า ปอนด์ก็ซื้อมา แต่อย่างที่แนะนำครับว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนในมุมโลกนะครับ ให้เอาโทรศัพท์แบบโทรได้ไปด้วยนะ นะฮะก็คือโทรศัพท์แบบโทรออกได้ไม่ใช่เล่นไลน์อย่างเดียวนะฝรั่งก็ไม่เล่นไลน์นะครับเอาเอาไว้เล่นเน็ตอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่าเผื่อมีเหตุด่วนเหตุร้าย แต่สิ่งสำคัญที่พูดมาเนี่ยก็คือว่าทรีเนี่ยนะครับเป็นเป็นเข้ามาแล้วก็มาทำเขาเรียกว่ากิจกรรม ธุรกิจธุรกรรมของตัวเองเข้ามา แล้วก็เริ่มเติบโต เพราะนั้นเมื่อเมื่อรัฐบาล ได้เอื้อสัมปทานตรงนี้มาให้เนี่ยนะครับเราเข้าใจกันได้ครับว่าเมื่อเมื่อรัฐบาลเนี่ยฟาดออกมาว่าคุณจะต้องไม่สนับสนุนทีมนี้ เพราะมันอาจจะเป็นเงินที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับทางรัสเซียเขาเหมาแบบนั้นเลยนะก็เลยทำให้ทรีเนี่ยถอนออก ทีนี้มันก็จะจะยุ่งกันไปใหญ่ครับเพราะว่าไอ้ตัวหน้าคาดหน้าอกเนี่ย เสื้อ มันเขาประกาศถอนนะครับถอนชั่วคราวเนี่ยก่อนแมตช์ที่เจอกับนอริชเมื่อวันพฤหัส ทีนี้สิ่งหนึ่งที่มันตามต่อนะตามต่อประเด็นนี้ก็คือมันเป็นเรื่องที่ ตัวของเชลซีเองเนี่ยนะครับ ไม่มีเสื้อสำรอง ถึงขนาดว่านักข่าวเนี่ยเขียนฟาดเลยนะฮะของของ The Times นะครับ ท่านหนึ่งนะฮะของ The Times เขียนมาบอกว่าคุณจะให้พวกเขาเนี่ยต้องเข้า Sport Direct เพื่อไปซื้อเสื้อสีน้ำเงินเปล่าๆมาใส่เหรอนะฮะคือฟาดแบบโกรธอะนะฮะโกรธโกรธโกรธแนวคิดแบบนี้นะว่าอยู่ๆให้ถอน แล้วทีนี้นะฮะทีนี้คือหนักกว่าคือพอเชลซีเนี่ยวันนี้นะฮะ มีข่าวกลับมาคือไปเช็คสต็อกสินค้า ปรากฏว่าไอ้สต็อกตัวเนี้ยของเชลซีเนี่ย ไม่มีครับ เสื้อเปล่าไม่มี เพราะเป็นเสื้อที่สกรีนเนี่ยทรีหมดเลย คือเลขสามนะฮะหน้าอกนะฮะบ้านเราทรูนะบ้านนั้นทรี <laughs> เออนะเออแปลกดี ปรากฏว่า พอไปตรงนั้นเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับ เสื้อไม่มีจะทำไงอ่ะทีนี้ก็ยุ่งนะเลยครับ อาจจะต้อง แปะทับโลโก้หรือเปล่า เออ อันนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ที่น่าติดตามนับจากนี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกเขาไม่ให้การสนับสนุนแล้ว อาจจะไม่มีการใส่คาดหน้าอกให้เห็น อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมานะครับ หนังสือพิมพ์ของอังกฤษวันนี้เลยเช้าฉบับเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ วางแผงแล้วนะที่อังกฤษเช้าแล้ว ก็ระบุชัดว่าร้องขอแฟนฟุตบอลของเชลซีที่นั่นว่า ขอเลยอย่าเพิ่งตะโกนชื่อโรมันอับบราโมวิชในสนามฟุตบอล มันเป็นการ เอ่อ เข้าใจว่าแฟนฟุตบอลแสดงออกถึงถึงถึงบุคคลที่ทำให้ทีมของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักของโลกใบนี้ นับตั้งแต่เข้ามาเทคโอเวอร์เมื่อ สิบเก้า ปีก่อน อย่างไรก็ดีครับ อย่างไรก็ดีเมื่อตอนนี้ทุกคนมองว่ารัสเซียคือคือ อาชญากรอะนะพูดกันง่ายๆเลยนะครับ มองว่าไอ้นี่แหละที่ที่ทำให้เกิดการตายในยูเครน เพราะฉะนั้น พยายามอย่าอย่าทำสวนออกมา แต่แฟนบอลเชลซีส่วนใหญ่บอกว่าการกระทำครั้งนี้ของรัฐบาลอังกฤษเนี่ยทำให้พวกเขาจดจำทีมหนึ่งที่มีปัญหากับทางรัฐบาลอังกฤษมาโดยตลอดก็คือลิเวอร์พูลจากเหตุการณ์ฮิลส์โบโรนะครับเขาก็เลยบอกว่า ปกติเขาก็ไม่สนอยู่แล้วเขาก็กลายเป็นคำพูดที่ว่า I am Scouse I am not English I am Scouser นะครับอันนั้นแหละนะฮะนี่เชลซีเจอเข้าไปบ้างแล้วนะครับ อันนึงก็คือที่ต่อเนื่องมานั่นก็คือการยึดทรัพย์ ยึดทรัพย์ประกาศยึด ยึดกิจการและที่สำคัญ เมื่อวานนี้ก็คือยึดบัญชี ยึดบัญชีธนาคารนะครับที่บาร์เคลย์แล้วก็ยึด credit card เชลซีบอกเลยบอกว่าต้องขอเคลียร์กับประเด็นนี้นะครับเชลซีเนี่ยจะขอเคลียร์อยู่ทุกวันเลยหลายเรื่องเลยนะครับแล้วเมื่อวานเจอย้ำเข้าไปว่าถ้าคุณอายัดบัตรเครดิตเนี่ย เชลซีไม่สามารถที่จะเติมน้ำมันเดินทางไปไหนได้เลยนะครับอันนี้คือเรื่องที่ที่ ที่น่าตกใจมากและเขาบอกแล้วว่าเงินสดของเชลซีเนี่ยจะใช้ได้อีกประมาณ สิบเจ็ด วันเท่านั้นจะหมดแล้วนะครับ แล้วมีความต่อเนื่องขึ้นมาก็คือว่า Match Day ครับ Match Day ในวันอาทิตย์เนี่ยเชลซีไม่สามารถทำจำหน่ายได้ ผมยกตัวอย่างว่าทำไมเชลซีถึงได้มันเดือดร้อนในกรณีนี้เยอะนะครับ Match Day เนี่ยก็คือหนังสือโปรแกรมนะครับโปรแกรมประจำการแข่งขันนะครับ ขออภัยที่หยิบใกล้มือมานะตัวอย่างเป็นหนังสือ Match Day แบบนี้อันนี้เป็นของลิเวอร์พูลนะครับ Match Day เนี่ยนะครับที่ที่ทุกทีมเนี่ย ทำจำหน่ายในวันแข่งขัน หลายคนอย่าไปคิดว่าเฮ้ยใครจะไปซื้อหนังสือเดี๋ยวนี้เอามีประเทศไทยเนี่ยแหละครับที่เอาไม่อ่านหนังสือฝรั่งก็ยังเดินถือกันอย่างสลอนนะครับแล้วเชลซีทำขายเนี่ยเล่มละในราคาปัจจุบันนะครับ เล่มละเอ่อสามปอนด์ครึ่ง สามจุดห้า พาวด์นะครับแล้วเป็นหนังสือเล่มแรกๆนะครับเชลซีเนี่ยเขาจะทำสีน้ำเงินนะครับสวยมากหนังสือเขาสวยเล่มแรกเลยที่ผมมีมี Match Day เนี่ยนะครับแล้ว เล่มแรกของผมเนี่ยคือคือแมตช์ที่ที่เอเวอร์ตันเล่มที่สองแมตช์ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเล่มที่สามคือแมตช์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะผมได้ดูฟุตบอลที่อังกฤษเนี่ยสามแมตช์นี้ก่อนนะครับกูดิสันพาร์คปีสองพันสี่ แดงเดือดที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยปีสองพันหกนะแล้วก็ ที่เชลซีเนี่ยปีสองพันสิบและเป็นที่มาทำให้ผมเนี่ยสะสม Half and Half เป็นครั้งแรกด้วยที่เชลซีตอนนั้นไปทำข่าวกับสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับในการที่สิงห์นั้นเซ็นสัญญากับเชลซีนะฮะเป็นเป็น global partner กันนะครับ อันนี้คือคือจุดหนึ่งที่อยากจะบอกทุกท่านว่าเชลซีโดนอะไรเข้าไปเชลซีโดนตรงนี้ครับก็คือถ้าลองคิดดูครับสนามของเชลซีเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ที่นั่ง ทีนี้ Match Day เนี่ยการันตีเลยครับขายได้แน่ๆ หนึ่งหมื่น เล่มนะครับท่านลองเอา หนึ่งหมื่น เล่มเนี่ยคูณ สามจุดห้า ปอนด์นะครับ สามสิบห้า ปอนด์คูณสี่สิบสี่ก่อน แล้วคูณหมื่นหนึ่งเสียเอ่อเท่าไหร่ครับ อันนี้อันนี้อย่างต่ำเลยนะ ต่ำสุดคือขายได้ หนึ่งหมื่น เล่มนะต่ำสุดแล้ว แต่ผมการันตีเลย สี่หมื่น กว่าเนี่ยนะ อย่างน้อยต้องมี สองหมื่น ที่ขายนะครับ นี่คือข้อหนึ่งที่ที่เงินหายไปแล้ว และข้อที่สองคือคนที่ซื้อตั๋วเนี่ยก่อนวันที่ สิบ มีนาคมเท่านั้นถึงจะได้ดูเกมที่เชลซีลงสนาม ตอนนี้เช็คไปแล้วนะครับสองเกมที่เชลซีจะเล่นในบ้านต่อจากนี้ก็คือเจอกับนิวคาสเซิลในสัปดาห์นี้นะฮะก็คือในวันพรุ่งนี้ในวันอาทิตย์ ขณะเดียวกัน เกมที่จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในสัปดาห์หน้านะครับเบนเอ่อเบรนท์ฟอร์ดนะครับตั๋วขายหมดไปแล้ว ถือว่าโชคดีไป แต่หลังจากนี้ไม่รู้นะครับ ตั๋วปีต้องเรียนกับทุกท่านแบบนี้นะครับว่าสนามเนี่ยต่อให้อย่างแมนยูเนี่ยจุได้ เจ็ดหมื่น กว่าลิเวอร์พูลจุ ห้าหมื่น กว่าเชลซี สี่หมื่น กว่าเนี่ย ตั๋วปีไม่ใช่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตั๋วปีบางทีเนี่ยได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ที่นะครับเชลซีเนี่ยบอกได้เลยครับว่าจะเหลือแฟนบอลเข้าดูครึ่งหนึ่ง นะฮะหลังจากนี้นะฮะในการเล่นในบ้านในกรณีที่ หลังจะจบแมตช์ของนิวคาสเซิลแล้วก็เบรนท์ฟอร์ด จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จนกว่าจนกว่ารัฐบาลจะไฟเอ่อเขาเรียกว่าเปิด green light ครับก็คือไฟเขียวมา ขณะเดียวกันเอาเรื่องใกล้ตัวนะเกมเจอกับนิวคาสเซิลจบแล้วนะฮะขาย match day ไม่ได้ขายของที่ระลึกอะไรไม่ได้เลยนะครับเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย แล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเกมที่จะไปเยือนเร็วในกลางสัปดาห์หลายคนเป็นห่วง ว่าเชลซีจะไปยังไง ในเมื่อบอกว่าเงินเนี่ยมันยุ่งกันใหญ่ปรากฏว่าเงินตรงนี้ เชลซีได้จ่ายไปแล้วครับจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินจ่ายค่ารถบัสนะครับจ่ายค่าโรงแรม จบไปหมดแล้วนะครับก็เคลียร์ไปแล้วอันนี้รอด แต่หลังจากนั้นในเกมกับมิดเดิลสเบอร์เนี่ยยังระบุไม่ได้ว่าจ่ายหรือยังใน เอฟ เอ ครับนะต้องไปเยือนเหมือนกันนะฮะอันนี้มันยุ่งตรงนี้นะนี่คือเป็นแบบนี้แหละครับที่เป็นประเด็นล่าสุดนะครับที่หยิบยกนำมาฝากกันนะครับตอนนี้สิ่งหนึ่งก็คือรัฐบาลเนี่ยพร้อมที่จะคุยอีกรอบหนึ่งถ้าว่าคุยวันนี้คือวันที่สามรอบที่สามแล้วนะครับในวันเสาร์นี่นะฮะว่าในการเจรจาขายทีมได้จะเป็นอย่างไรและเงื่อนไขสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือถ้าคุณขายใครรัฐบาลต้องรู้ครับรัฐบาลจะต้องมีคนเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยเข้าไปเกี่ยวพันและคอยฟังอยู่ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับกรณีนี้นะขายของขายทีมครั้งนี้เขาต้องรู้หมด นะครับโดยปกติแล้วกฎในการเข้าไปเทคโอเวอร์สโมสรของอังกฤษเนี่ยนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องผ่านกฎทั้งหมดยี่สิบเก้าข้อด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่านยี่สิบเก้าข้อนี้ได้แล้วเงินพร้อมเพราะว่าเขาตั้งราคาไว้ที่ สามพัน ล้าน แต่ทั้งหมดนะครับตอนนี้เงินที่ ซื้อสโมสรนี้จะไปไหน อันนี้น่าสนใจ แต่ที่แน่ๆ ห้ามเข้าระบอบเสี่ยหมีครับ ระบอบของโรมัน อบราโมวิชจะไม่ได้รับเงินอันนี้เลย เพราะเขาตัดตอนในเรื่องของการเงิน สิ่งหนึ่งที่ผมมองนะครับ ก็คือนอกจากว่าในประเด็นที่รัฐบาลอังกฤษเนี่ยมีเรื่องของการติดค้างในใจกับทางรัสเซียมานานแล้วครับ ตั้งแต่กรณีฆ่าสายลับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ ไม่มีการอนุญาตให้เสี่ยหมีโรมัน อับบราโมวิชเนี่ยเข้าประเทศนะครับ ไม่ออกวีซ่าให้แบบที่หลายคนงงมากนะครับ นี่คือประเด็นล่าสุดของเชลซีนำมาฝากกันนะครับ ก็ถือว่าไม่ชอบสงครามครับ แต่การกระทำของรัฐบาลอังกฤษแบบนี้ผมว่ามันหนักหน่วงเกินไปหรือเปล่าสำหรับโลกของฟุตบอลนั่นเองนะครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี